ให้กำลังใจให้ใจและกาย รวมไว้นะ Wings Wings พวกเธอนางฟ้าแปลงกายบอยเป็นไปไฟสิ่งร้ายร้ายอย่าได้ให้มากล้ำกลายทำร้ายคนดี Wings ยิ้มได้มาภัยร้ายมาฟันฝ่าด้วยกายใจภัยใดพ่ายแพ้ไปเมื่อได้เจอพวกเธอให้กำลังใจให้ใจและกาย รวมไว้นะ Wings แม้จะใช้ไหลดวงใจเธอไม่แพ้ชาย ไปประจนภัยไล่ล่าทริกส์ที่ร้าย ลุยเลยวิงส์นิ่งไม่ได้การต้องไปพวกพานร้ายให้จริง วิ่งไปไฟให้เต็มแรง อย่าให้แล้วร้ายไปได้นาน Wings Club forever นะพวกเธอ Wings ยิ้มได้เมื่อภัยร้ายมา ฟันฝ่าด้วยกายใจภัยใดพ่ายแพ้ไปเมื่อได้เจอพวกเธอ Wings ยิ้มได้เมื่อภัยร้ายมา ฟันฝ่าด้วยกายใจภัยใดพ่ายแพ้ไปเมื่อได้เจอพวกเธอ Wings นางฟ้าแปลงกาย Wings จะเป็นนางฟ้านางฟ้า Wings เธอไม่พ่ายจะ fight tricks ชั่วร้ายเพราะเธอเป็นนางฟ้า Wings
วิงซ์คลับ เดอะซีรีส์ เผชิญจอมขมังเวทวาทอ
เวทมนต์ของซิเมล่าเปลี่ยนสเตลล่าให้กลายเป็นปีศาจ เรื่องราวของเจ้าหญิงแห่งดวงจันทร์และอาทิตย์จบลงทันที เธอและวิงส์มาถึงทางตันแล้ว หมดทางหนี
ตอนแฟรี่กับปีศาจ
นี่สกายนายคิดว่าสาวๆจะหาทางออกไปจากปราสาทได้ไหมอ่ะ
นายก็รู้จักพวกนั้นดีนี่ พวกเขาต้องออกมาได้สบายๆแน่เลย
เตรียมบุกนะ
พวกเราเร็วเข้า พวกทหารกำลังมาทางนี้แล้ว
มาถึงทางตันแล้ว
ทุกคนบินขึ้นไป
จับปีศาจให้ได้มันต้องบอกเราได้แน่ว่าทำอะไรกับเจ้าหญิงสเตลล่าทุกคนยิง
ไม่นะ สเตลล่า ฝนจากมนต์ด้านมืด เดี๋ยวกำลังจะแย่แล้ว เซล่าทุกคนช่วยหน่อยเร็ว
ช่วยด้วย
สเตลล่าไม่ต้องกลัวฉันมาแล้ว เร็วเข้า เฮ้ยค่อยยังชั่วเพราะฝนนี่แท้ๆเลย
ฉันรู้ว่ามันไม่สมควรนะสเตลล่าแต่จะไม่ขอบใจสักหน่อยเหรอที่พวกเราช่วยเธอไว้น่ะ
ฉันก็อยากทำอย่างนั้นเหมือนกันนะแต่ว่าดูตัวฉันสิดูสิ
ไม่ต้องห่วงหรอกสเตลล่าเราจะช่วยเธอเองเห็นไหมล่ะ
ใครๆก็บอกว่าโซลาเลียมีแต่แสงแดดไม่เห็นบอกเลยว่ามีฝนแบบนี้
ฉันก็อยากรู้ว่าใครเป็นคนทำแบบนี้กับฉันนะแล้วทำไมจู่ๆโซลาเลียถึงมีฝนตกได้
ต้องรู้แน่นอนสเตลล่าเราจะช่วยเธอเอง
สาวๆปลอดภัยไหม
อ๋อไม่นะอย่าพึ่งนะ ฉันไม่อยากให้แบรนดอนเห็นฉันในสภาพแบบนี้
ไม่เป็นไรหรอก
เหรอเราเป็นห่วงกันมากอ่ะดีนะที่ได้เจอกันก่อนเนี่ย
ปาร์ตี้พังไปหมดแล้วอะเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ตอนนี้ไม่เป็นไรแล้วล่ะไม่ต้องห่วง
ก็แค่เรื่องเข้าใจผิดราชาเรเดียสกับทหารก็เลยจะมาจับเรา
เป็นไปไม่ได้อะ เขาเป็นพ่อสเตลล่านะ
เอ่อสเตลล่าทำอะไรไม่ได้อะเพราะว่าเอ่อพระราชากับทหารเหมือนโดนคำสาป
เราไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ทหารไล่ล่าพวกเราก็เลยต้องรีบหนีออกมาเราไม่มีทางเลือกเลย
เขาต้อนพวกเราไปติดที่หอคอยนกเราก็เลยต้องบินลงมาแล้วก็มาอยู่นี่ไง
ทางนั้นเขาอยู่ในสวนไปจับเร็ว เร็วเข้า
อ๋อพวกคุณไม่ได้ปิดบังอะไรใช่ไหม
แล้วสเตลล่าหายไปไหน
ทหาร
ย่อ
ฮะ
ฮะ อ๋อ
สกายรอเดี๋ยวนะ
ไม่บลูมอย่า พวกเขาหาทางออกได้แน่เราต้องรีบพาสเตลล่าออกไปก่อน
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยยา
ย่า
เฮ้ย
ย่า
โอ้โอ้
สกายคุณกับแบรนดอนรีบกลับไปที่ยานรับนี่ไว้ เครื่องส่งสัญญาณตามเราไปทีหลังนะ
โอ้
เออข้าภริยา
กำลังวุ่นอยู่กับทหารน่ะ
ดีให้เขาจัดการกับทหาร ฉันรู้ทางลับที่นี่ ตามฉันมาเลย
ทหารพวกมันหนีไปแล้ว ปล่อยสุนัขล่าเนื้อ
แย่แล้วเขาปล่อยสุนัขล่าเนื้อของโซลาเลียเขาแย่แล้ว
เราใช้เวทมนต์จัดการพวกนั้นไม่ได้ฝุ่นต้านพลังเราเอาไว้ ถ้างั้นเราต้องรีบวิ่งแล้วล่ะ
อ้ออ้อ เอ้ย เอ้ยอย่า จำฉันได้ด้วยเหรอ ถึงฉันจะไม่เหมือนเดิม พ่อฉันให้เจ้าพวกนี้มาดูแลฉัน เอาล่ะดีมากเลยจ้ะกลับไปได้แล้วนะ
เราต้องรีบไปแล้วสกายกับแบรนดอนอาจจะตามหาเราอยู่
ตามมาสิ ฉันรู้จักทางออกที่นี่ดีตามฉันมาเลย ฉันน่ะหนีมาทางนี้บ่อยๆเวลาที่แอบออกมาจากปราสาทไปเต้นรำในเมืองน่ะ นี่ไงล่ะ
อ๋อสเตลล่าที่นี่ที่ไหนอะ เราจะถูกทำร้ายหรือมีใครเห็นเรามั้ง
เข้าไปในนั้นเลย ฉันเคยมาที่นี่เมื่อนานมาแล้วนะ ฉันบังเอิญผ่านมาแล้วก็ได้พบกับทางนี้เข้า พอเดินไปเรื่อยๆฉันก็ได้พบกับต้นไม้ใหญ่สามต้น ฉันก็เลยเข้าไปดูใกล้ๆก็เลยรู้ว่ามันเชื่อมกับอุโมงค์ใต้ดิน และไปโผล่ที่บ่อน้ำพุในปราสาท ฉันตื่นเต้นมากเลย ก็เลยเอาโบผูกไว้ที่กิ่งไม้ แล้วฉันก็จะได้รู้ว่ามันอยู่ที่ไหน ก็อย่างที่บอกฉันใช้ทางนี้แอบไปเที่ยวบ่อยๆแต่ทุกครั้งไม่เคยมีใครจับได้เลยฉันจึงใช้ทางนี้มาตลอด <laughs>
ดีสิงั้นจะรออะไรอยู่ล่ะรีบไปกันเถอะ
เออเออ
โอ้ย
ฉันว่าอุโมงค์มันน่ากลัวนะ
ใช่เหมือนจะเป็นที่อยู่ของตัวประหลาดซะด้วยอุ้ย
มันออกจะผ่านไปยากสักหน่อยนะ
ใช่ เธอไม่โดนหลุมพวกนี้ได้ยังไงอะ
เธอคงจะใช้เวทมนต์ทำความสะอาดละมั้ง
พูดจริงๆนะฉันจำไม่ได้ว่ามีโคลนแบบนี้แล้วก็มีทางแคบๆนั่นด้วย
แล้วเราจะเข้าไปได้ยังไง
จากที่ฉันสแกนดูเนี่ย มันก็ไม่ลึกเท่าไหร่หรอก
เข้าไปทีละคนนะระวังด้วย
ฉันไปก่อน
ก็ได้ เยี่ยม ตอนนี้รองเท้าก็ match กับชุดพอดี ใช่ไหมสเตลล่า ไปกันเถอะ
ทุกคนช่วยหน่อยมันติดนะ
สเตลล่า เธอรอดมันไม่ได้ ไปช่วยเร็วเข้า เร็วหน่อย
ทำยังไงก็ได้พาฉันออกไปทีอ้อได้โปรด ขอบใจที่สุดขอบใจมากนะ ฮะ
โอ้ย
โชคดีนะที่ยังมีทางออกนะเร็วเข้า เมื่อก่อนไม่มีนี่นะเหมือนมีใครสักคนเข้ามาขุดอุโมงค์เพิ่มขึ้นนะ
สเตลล่ารีบตัดสินใจเร็วเข้า
โอเค ตอนที่เธอหนีเที่ยวน่ะ เธอไปทางไหนล่ะ
โอเค ทางซ้ายฉันไปทางซ้ายอะ
สเตลล่าตัวอะไรเข้ามาขุดอุโมงค์เอาไว้แบบนี้นะ
ความจริงอ่ะฉันจำพวกนี้ไม่ได้เลย แล้วก็จำไม่ได้ด้วยว่ามีแมงมุมยักษ์นะเอ้ย
แมงมุมยักษ์เหรอ เธอพาเรามาเจอกับอะไรอีกแล้วล่ะเนี่ย
อ้าว โอ้ยแย่แล้วอ้าวอ้าว
สเตลล่า โอ้ โอ้ โอ้
ไม่ เออ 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 แมงมุมเหรอ จับพวกเขาเอาไว้ ถ้าฉันไม่รีบทำอะไรสักอย่างแล้วก็คงสายไปแน่ๆ
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ไม่มีเวลาแล้วเราต้องรีบหนีก่อน
ทางนี้เร็ว
มีแค่ทางนี้เท่านั้นนะทุกคนพร้อมหรือยัง
ได้เราใช้เวทมนต์สร้างฟองอากาศได้ ปริงหายไปแล้ว น้ำพัดพวกมันไปหมดเลยล่ะสเตลล่าเธอช่วยเราไว้
จริงเหรอเย้ดีจังเลย อะไรกันเนี่ย
เอาไว้คลุมไงฉันส่งสัญญาณไปหาสกายกับแบรนดอนเดี๋ยวเขาจะมารับพวกเรา
ขอบคุณอาทิตย์แห่งโซลารีฉันกลับมาแข็งแกร่งแล้ว อืม ผู้หญิงในปราสาทคนนั้นเป็นใครกันแน่ทริกมานี่สิ
เฮ้ยวาทอมีอะไรอยากพูดใช่ไหมะ
มีอะไรจะพูดก็พูดมา
ไม่เห็นจะคล้ำขึ้นเลยแสงแดดใช้ได้ไหมะ
เออเออ อืม
คงได้สินะ
ฉันชอบเขาจัง
ประทับใจจริงๆ
ฉันต้องการหาเธอ รู้ไหมว่าเธอเป็นใคร
บลูมก็พวกวิงส์แฟรี่ของอันเฟียไงเล่า
ก็เก่งนะแต่พวกเราจัดการได้
วิงส์เป็นใครกัน
ก็พวกต่อสู้เพื่อความถูกต้องไงเขาเป็นคนส่งพวกเราไปโอเมก้าไดเมนชั่น
เจอกันครั้งหน้าเราจะจัดการพวกมันเอง
ดูท่าทางพวกนั้นจะมีพลังเวทมนต์เยอะสินะฉันไม่สนใจว่าพวกเธอจะทำอะไรใครแต่อย่าแตะบูมของฉัน
สกายฉันติดต่อกับโรงเรียนบอกให้เขารู้ว่าเราจะไป
ตามสบายบลูม
สเตลล่า เป็นอะไรหรือเปล่าอ่ะคุยกับผมหน่อยสิ
เออไม่เป็นไรแบรนดอนไม่มีอะไรฉันแค่หนาวแล้วก็เหนื่อยหลังจากที่เจอเรื่องราวต่างๆมาขอโทษนะขอพักหน่อยได้ไหม
ได้สิตามใจคุณ
สเตลล่าฉันว่าคอนคอร์ด้าคงจะหาสาเหตุได้เธอจะได้กลับมาเป็นเหมือนเดิมนะ
ฉันหลบหน้าแบรนดอนไปตลอดไม่ได้หรอกอีกไม่นานเขาก็ต้องเห็นอยู่ดีอะ
ว้าว
ฮะ
งั้นเราก็ร่ายเวทมนต์ใส่เขาพรางตาเอาไว้เขาจะได้เห็นความสวยของเธอจากภายใน
ตอนนี้ฉันไม่แน่ใจแล้วว่าจิตใจฉันจะสวยงามและแตกต่างจากภายนอกนะ
เฮ้นักมีอะไรเหรอ
เฮ้ ของคุณนะคนสวยเออขอโทษนะระหว่างทางผมหิวไปหน่อยเลยกินหมดเลยอะ
เออขอบคุณฟาร่าเสกคาถาหน้าใส่แบรนดอนด้วยนะ
ไอ้หนักจังเลย
ฮะ
เออขอโทษนะ อ๋อฮะฮะ ฉันคิดว่าเจอสิ่งที่แก้ปัญหาของสเตลล่าได้แล้ว
กระจกแห่งความจริง กระจกแห่งความจริงอยู่ในถ้ำที่อยู่ห่างออกไปของแบเรีย แบเรียอยู่ที่ไหนอ่ะ
อยู่แถบเทือกเขานอกแมจิกส์กระจกมีพลังพอที่จะแก้คำสาปแต่ต้องหาวิธีใช้เอาเองนะ
ฮะ
คอคอนด้าเธอแน่ใจนะว่ากระจกนี้จะได้ผล
ใช่จ้ะแต่เส้นทางมันอันตรายกระจกมีวิญญาณน้ำแข็งจากเมืองอื่นคอยดูแลเราคงผ่านไปได้ยาก
เฮ้ยไม่มีอะไรง่ายเลยสักอย่างแล้วกระจกหน้าตาเป็นแบบไหนอะ
พอเห็นก็รู้เองล่ะ
ผมจะตามไปช่วยคุณเอง
เออนะฉันว่าเธออยู่ที่นี่จะดีกว่านะว่ามะ
อู้ เออ
เจ้าแบรนดอนแบรนดอนถ้าหากว่าคุณอยู่ใกล้ๆกับฉันฉันจะโอบกอดไหล่ของคุณเอาไว้และบอกคุณว่าคุณคือคนที่ฉันรักมากที่สุดและตอนนี้คุณอยู่ที่ไหนฉันอยากจะรู้โถ่เอ้ย
โอ้เย่เย่ เฮ้ย
ฮะ
ผมมาแล้ว
นักเธอมาทำไมอ่ะ
ทำให้คุณสบายใจ คุณจะกอดผมก็ได้นะแต่ก่อนหน้านั้นผมต้องเป็นแฟนคุณก่อนนะ
แต่ถ้าเธอจะเป็นแฟนกับใครโดยเฉพาะผู้หญิงเธอจะต้องดูดีและมีเกียรติสักก่อนนะเข้าใจไหม
โอ้ได้สิผมมีเกียรติแน่นอน
ถ้าหากจะเข้าใกล้สาวๆจะต้องมีสไตล์และวางท่าหน่อยนะแล้วท่าทางต้องสง่าดูแล้วก็ต้องมีเสน่ห์ด้วยอ่ะแบบนั้นมีไหมอ่ะ
เยอะ
สเตลล่าพร้อมหรือยังฉันมาขัดเธอหรือเปล่าเนี่ย
เออ ไม่เป็นไรหรอกจ้าเออ
เย้
ลาก่อนนะนะฉันต้องไปแล้วอ่ะ
แฟนใหม่เธอเหรอ
เอ้ยคงใช่นั่นแหละเพราะว่าฉันหน้าตาแบบนี้ฉันไม่อยากให้แบรนดอนเห็นสภาพฉันแบบนี้เลย
ไม่ต้องห่วงเขาถูกเสกมนต์ใส่เขาก็มองไม่เห็นร่างกายภายนอกแต่จะเห็นแต่เพียงภายใน
เธอไล่บอลใส่เขาหรือยังอ่ะ
อืม
เอ้ยคงไม่เป็นไรนะ
ไงคนสวย
เอ้ยเย้ฉันคงสวยจากข้างในจริงๆอ่ะ
ฮะ
เออไม่มีอะไรหรอก เฮ้ยถึงหรือยังอ่ะ
ข้อมูลบอกว่าเรากำลังเข้าใกล้บริเวณที่ถ้ำนั่นอยู่แล้วล่ะ
เฮ้ยฉันไม่ได้ทำนะสงสัยมีอะไรอยู่ข้างนอกแน่ๆ
ต้องเป็นวิญญาณน้ำแข็งที่คอนคอด้าบอกแน่ๆ
เกิดอะไรขึ้นน่ะ
ถ้าดูจากระบบของเราอะ บรรยากาศข้างนอกไม่รุนแรงเท่าไหร่นักนะแต่ว่ามีน้ำแข็งเกาะอยู่ด้านหน้าของยานน่ะ
ถ้ามีน้ำแข็งเกาะเยอะขนาดนั้นเราแย่แน่ๆเลย
ฉันจัดการเองฉันจะละลายน้ำแข็งด้วยโซล่าสเปลวน่ะ
ไม่ได้ผลหรอกน้ำแข็งพวกนี้เย็นมากเลยอะ
มันคือเวทน้ำแข็งน่ะพลังของเธอน่ะไม่สามารถทำอะไรมันได้
เราต้องรีบแก้ไขโดยเร็วนะจะเป็นอะไรก็ตามทีเถอะแต่น้ำแข็งเนี่ยมันทั้งหนาแล้วก็หนักด้วย
บรูมทำไมไม่ใช้ไฟมังกรละลายมันล่ะ ได้สิ Magic Wings
ไม่ได้บลูมออกไปตอนนี้อันตรายมากเลยเราไม่รู้ว่าวิญญาณน้ำแข็งมีพลังมากแค่ไหนนะ เราต้องหาทางละลายด้วยวิธีอื่น
ฉันคิดออกแล้วแต่พวกเธอต้องเชื่อใจฉันนะ
ผมเชื่อคุณ
เราต้องเร่งความเร็วพุ่งลงไปข้างล่างความร้อนจะทำให้น้ำแข็งละลาย
อาจจะได้ผลจับแน่นๆทุกคน
อย่าเพิ่งดึงขึ้นจนกว่าฉันจะบอก
ฉันไม่ค่อยชอบวิธีนี้เท่าไหร่อ่ะแย่จัง แย่จังฉันมึนมากฉันเวียนหัวด้วยอ่ะ
ดึงยานขึ้นสิสกายดึงขึ้นเร็ว
ไม่จนกว่าบลูมจะสั่งอ่ะ
เหรอ
แล้วหมุนหมดแล้วช่วยด้วย
ดึงขึ้นได้หรือยังบูม
ยังไม่ได้ บลูมขึ้นได้แล้ว
บลูขึ้นได้แล้ว
เอาเลยสกายเอาเลย เย้
เย้ อ้าวรอดแล้วใช่ไหม
ใช่สเตลล่าเรารอดแล้วบลูมคุณเก่งมากเลย
ถ้ำอยู่ข้างหน้าน่ะ
แล้วนั่นอะไรอ่ะ หวังว่าคงจะไม่ใช่อย่างที่ฉันคิด
มันจะเล่นงานเรา
นั่นใช่จริงๆด้วย มีอย่างอื่นเฝ้ากระจกด้วย
อย่าแล้วมองไม่เห็นเนี่ย
มีแต่กระจกแห่งความจริงเท่านั้นที่จะแก้คำสาปของสเตลล่าได้ วิงส์จะช่วยเพื่อนได้สำเร็จหรือเปล่า แต่ก่อนอื่น พวกเขาต้องรอดจากการโจมตีของกริฟฟินให้ได้ซะก่อน
ให้ฝันเป็นจริงวิ่งของมันเนิ่นนานดังดอกไม้เบ่งบานชูการสู้ตะวันพอฝันเป็นจริงมันคือสิ่งเบิกบานมันคุ้มค่าชั่วการทุกก็พลันหายไปไปจากใจ เร่งเข้าไว้ให้ใจได้รู้จงสู้เข้าไปดังใจที่ฝัน มุ่งมันไปไม่ไกลจะคว้ามันฝันกลายเป็นจริงฝันกลายเป็นจริง โลกมายาใช่ว่าจะใช้นิ่งเป็นสิ่งต้องสู้ อยู่ที่ใจกล้าฝ่าศัตรูเราต้องสู้ให้สิ่งร้ายหมดไป ให้ฝันเป็นจริงวิ่งของมันเนิ่นนานดังดอกไม้เบ่งบานชูการสู้ตะวันพอฝันเป็นจริงมันคือสิ่งเบิกบานมันคุ้มค่าชั่วการทุกก็พลันหายไป ได้กำจัดทริคพลิกร้ายกลายดี โลกใบนี้ได้เป็นฟรีที่มีนางฟ้าวิ่ง